สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับครูอภิวัฒน์สอนสร้างสื่อ จะมาแนะนำนะครับวิธีการสร้างรูปด้วย AI นะครับแล้วก็นำรูปไปใช้นะครับ เพื่อไม่ให้ไปละเมิดลิขสิทธิ์นะครับภาพของคนจริงๆนะครับ ซึ่งในเว็บนี้นะครับภาพที่เห็นทุกภาพนี้ถูกสร้างโดย AI นะครับไม่ใช่คนจริงๆนะครับไม่มีตัวตนจริงในโลกนี้นะครับเพราะฉะนั้นภาพที่เวลาเรานำไปใช้ประกอบสื่ออะไรต่างๆนะครับเราก็ไม่ต้องกลัวเรื่องการละเมิดลิขสิทธิ์ของบุคคลคนนั้นจริงๆนะครับมีวิธีการทำอย่างไรบ้างเดี๋ยวมาดูขั้นตอนกันนะครับสำหรับเว็บไซต์นี้ชื่อเว็บว่า generate นะครับ generated.photo นะครับเดี๋ยวผมจะแชร์ลิงก์นี้ไว้ใต้คลิปสอนให้นะครับ ท่านก็นะครับเข้าที่เว็บนี้เลยนะครับหรือว่าจะเปิด Google ขึ้นมานะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า generate นะครับ generated.photo.face แบบนี้นะครับแล้วก็คลิกลิงก์นี้ Gallery of AI นะครับ generate face นะครับ เป็นการสร้างนะครับภาพด้วย AI นั่นเองนะครับเนี่ยพอเปิดลิงก์เข้ามานะครับก็จะเข้ามาที่หน้านี้นะครับสมมติว่าเราต้องการนะครับที่จะสร้างเองนะครับโดยไม่ใช้รูปที่มีในเว็บเนี่ยเราก็สามารถทำเองได้นะครับ วิธีการก็ไม่ยากนะครับเดี๋ยวมาดูตรงนี้ครับ select a photo นะครับตรงนี้จะเป็นภาพที่เขาสร้างไว้เรียบร้อยนะครับที่เขาสร้างไว้แล้วให้เราสามารถนำไปใช้เองนะครับนำไปใช้ได้เลยนะครับแต่ถ้าเราอยากสร้างเองบ้างล่ะนะครับไม่ยากนะครับวิธีการสร้างเองนะครับ เดี๋ยวเรามาลองสร้างกันนะครับ ให้มาที่เมนูนี้ครับ Face Generator นะครับ คลิกไปที่ Face Generator แบบนี้ จากนั้นนะครับมาที่ปุ่ม Generate Face ตรงนี้ครับ คลิกลงไปเลยนะครับมันก็จะพาเรามาที่หน้านี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับเนี่ยมันจะ random ภาพอะไรมาไม่เป็นไรนะครับและเราก็มาเริ่มกำหนดรายละเอียดของเราเองในฝั่งซ้ายมือนะครับ อันดับแรกนะครับเลือกว่าเราต้องการเพศไหนนะครับมี male ผู้ชาย female ผู้หญิงนะครับในที่นี้ผมจะเลือกเป็นผู้ชายก็ติ๊กลงไปนะครับแล้วกดปุ่ม update face ตรงนี้1ครั้งครับ พอกดปุ่มอัปเดตเสร็จโอเคอันนี้มั่นใจแล้วว่าเป็นผู้ชายนะครับ จากนั้นนะครับ Head Pose ตรงนี้นะครับก็คือลักษณะของใบหน้านะครับถ้าเรานะครับคลิกตรงกลางนี้แปลว่าหน้ามองตรงนะครับถ้าเราคลิกไปด้านบนนี้หมายความว่ามันแหงนหน้านะครับแหงนหน้าขึ้นเนี่ยเราจะให้มันแหงนหน้ามองไปด้านบนหรือคลิกตรงนี้ก็คือก้มหน้า นะครับก้มหน้าต่ำนะครับหรือนะครับมองไปด้านซ้ายอย่างเงี้ยนะครับหรือเอียงมาทางขวานะครับถ้าต้องการหน้าตรงก็คลิกตรงกลางตรงนี้ก็เป็น center ก็อัปเดต face อย่างเงี้ยนะครับทุกครั้งที่เรากำหนดค่า option ใดต่างๆเราก็อัปเดตเพื่อดูผลลัพธ์นะครับ ลำดับถัดมาอายุนะครับอายุซ้ายมือสุดก็นะครับหนุ่มที่สุด older ก็แก่ที่สุดนะครับหรือจะเอากลางๆนะครับเราก็คลิกแถวๆนี้แหละนะครับอยู่ที่ว่าเราจะเอาระดับอายุที่เราต้องการเนี้ยนะครับอายุประมาณกี่ปีนะครับพอเราเลือกเสร็จแล้วก็อัปเดต นะครับเพื่อให้อายุใบหน้านั้นนะครับตามวัยที่เราเลือกนั่นเองนะครับ จากนั้นนะครับ emotion ก็คืออารมณ์นะครับ อารมณ์ใบหน้าที่แสดงออกนะครับก็อยู่ที่เราเลือกนะครับมันก็จะมีหลายแบบนะครับอย่างเช่นตัวแรกนะครับก็แบบใบหน้าเป็น ปกตินะครับก็คือกลางๆนะครับเราเรียกว่า natural นะครับลองคลิกดูซิหน้าตาแบบธรรมดานะครับ เป็นหน้าตายังไงเนี่ยนะครับก็เหมือนถ่ายรูปหน้าตรงธรรมดานะครับไม่ได้ยิ้มอะไร แต่ถ้าเลือกตัวที่2นะครับ happy มีความสุขเห็นไหม ถ้า happy มีความสุขเนี่ยใบหน้าก็จะออกยิ้มนะครับลองอัปเดตดูครับ เนี่ยนะครับมีรอยยิ้มนะครับ ถ้าอันที่ 3 ก็จะเป็นเซอร์ไพรส์นะครับหน้าประหลาดใจนะครับ angry นะครับเป็นหน้าโกรธนะครับหน้าโมโหนะหรือนะครับถัดมานะครับก็จะเป็นนะครับ contempt นะครับตรงนี้ก็จะเป็นหน้า ดูถูกลักษณะนะดูถูกเหยียดหยามอะไรประมาณนี้นะครับ disgust นะครับก็จะเป็นลักษณะเบื่อหน่ายนะครับเซ็งๆประมาณนั้นนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็น ตระหนกนะครับหรือหน้า ลักษณะตกใจอะไรประมาณนี้แล้วแต่เราจะเลือกนะฮะ sad ก็แน่นอนก็คือภาพเศร้านั่นเองนะครับอยู่ที่เราจะเลือกอารมณ์ของภาพแบบไหนนะครับถ้าเราเลือกแบบไหนเราก็กดอัปเดตนั่นเองนะครับ ถัดมานะครับถัดมาก็คือ skin นะครับก็คือผิวสีนะครับก็มีตั้งแต่ผิวขาวนะครับผิวน้ำตาลนะครับไปเรื่อยๆนะครับจนน่าจะเป็นผิวคล้ำผิวดำอะไรเงี้ยนะครับอยู่ที่เราเลือกนะครับถ้าเป็นคนผิวขาวลองดูสิ นะครับอัปเดต face นะครับ เนี่ยนะครับก็ออกหน้าขาวๆแบบนี้เลยนะครับต่อไป hair color สีผม สีผมสีดำนะครับหรือจะออกสีขาวนะครับหรือสีน้ำตาลผมสีน้ำตาลผมสีเทาผมสี บรอนซ์สีแดงอะไรพวกนี้นะครับก็ลองเลือกดูนะครับ ถ้าออกขาวๆก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับถ้าออกโทนสีดำนะครับ ก็จะดูเป็นหนุ่มนะครับอันนี้ก็ลักษณะภาพเป็นแบบนี้เลยนะครับหรือนะครับ hair loss นะครับ hair loss ก็คือ นะครับไม่มีผมนะครับแล้วก็ hair length ก็คือ ความยาวของผมนะครับ ถ้านะครับเลือกตรงนี้ก็จะเป็นผมสั้นนะครับผมสั้นที่สุดเลยนะครับตรงนี้ก็มีผมปานกลางอันนี้เป็นคนผมยาวนะครับถ้าเรื่องนี้ผมยาวดูซิผมยาวหน้าตาเป็นยังไง นะครับ hair length ก็คือผมเนี่ยผมยาว นะครับถ้าผมสั้นนะครับ อันนี้ก็เลือกทรงผมได้นะครับเนี่ยผมสั้นก็จะเป็นแบบนี้ดูหนุ่มๆนะครับ จากนั้นใส่แว่นตาหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ไม่ได้ใส่นะครับ แล้วแว่นตาก็จะมี 2 แบบคือแว่นสายตานะครับreading glass นะครับ แว่นสายตา มีถ้าใส่แว่นตาก็จะเป็นแบบนี้ หรือนะครับแว่นกันแดดแว่นกันแดดนะ ถ้าใส่แว่นกันแดดหน้าตาเป็นยังไงก็ดูขรึมดูเข้มนะครับ มีหนวดเคราพร้อมด้วยนะครับผมจะใช้ no นะครับ ก็คือไม่ต้องใส่แว่น ไม่ใส่แว่น ก็หน้าเนียนนะครับ จากนั้น make up make up มีการ ทาตาไหมทาลิปไหมตรงนี้น่าจะเป็น ผู้หญิงนะครับ น่าจะเป็น option ของผู้หญิงนะครับ หรือชาติพันธุ์นะครับ ตรงนี้ก็แล้วแต่นะครับ สังเกตว่าทุกอันมันจะมีคำว่า random นะครับ ก็คือถ้าเราไม่กำหนดเองเราก็กด random ให้ AI เนี่ย มันสุ่มให้เราก็ได้นะครับ อันนี้คือการสร้างภาพจาก AI นะครับ ให้มันสร้างให้เรานะครับ โดยที่เรามากำหนดค่าได้เองแบบนี้นะครับ พอกำหนดเสร็จเราอยากจะเอารูปนี้ไปใช้นะครับ ก็กดปุ่มดาวน์โหลดอย่างเงี้ยนะครับ ในการดาวน์โหลดเขาจะให้เรานะครับ sign in ก่อนนะครับ เราก็ sign in ด้วย Google ก็ได้นะครับ แล้วก็ไปดาวน์โหลดมาใช้งานนะครับ หรือจะใช้วิธีการนะครับ คลิกขวานะ <laughs> คลิกขวาง่ายๆเลยนะครับ ก็บันทึกรูปภาพก็ได้นะครับ หรืออยากคัดลอกไปใช้เลยก็คัดลอกรูปภาพอย่างเงี้ยนะครับสมมติว่าเราจะ เอาไปวางใน PowerPoint อย่างเงี้ยก็คลิกขวาวางแบบนี้ก็ได้นะครับ เราก็จะได้ภาพมาใช้งานเหมือนกันนะครับ ทีนี้นะครับเวลาเราไปใช้งานในรูปแบบของออนไลน์ล่ะนะครับ ผมจะคลิกกลับมาที่ปุ่ม Face ตัวนี้นะครับ Face นะครับ กลับมาที่หน้าหลักนะครับของเว็บนี้นะครับ ถ้าเราอยากได้รูปนะครับ โดยที่เราไม่ต้องมานั่งทำเองทีละรูปแบบเมื่อสักครู่นี้ล่ะนะครับ รูปที่เขามีให้แล้วเนี่ยนะครับ เราอยากเอาไปใช้งานนะครับ ก็ไม่ยากครับ ก็แค่นะครับ คลิกเมาส์ขวาที่รูปนั้น นะครับ ก็ได้นะครับ คลิกเมาส์ขวาที่รูปนั้นก็คัดลอกนะครับ ถ้าต้องการคัดลอกไปใช้ก็คัดลอกวางธรรมดาเรานี่แหละนะครับ คลิกขวาวาง อย่างเงี้ยนะครับ ก็ได้ภาพไปใช้แล้วนะครับ หรือนะครับ คลิกขวานะครับ บันทึกเป็นรูปภาพนะครับ ก็จะเป็นการบันทึกภาพลงไปเก็บไว้ที่คอมนะครับ หรือจะเอาลิงก์ของรูปแต่ละรูปไปใช้นะครับ เราก็คัดลอกที่อยู่รูปภาพอย่างนี้ก็ได้นะครับ เวลาเอาไปใช้งานนะครับ เราก็จะได้ลิงก์แบบนี้นะครับ ลิงก์อาจจะยาวนิดนึงนะครับ ลงท้ายก็จะเป็น .jpg นะครับ ถ้าเรากด enter นะครับเนี่ยมันก็จะโชว์ตัวอย่างรูปภาพนะครับ อันนี้เป็นการนำแบบ URL หรือลิงก์ภาพไปใช้นะครับ วิธีการทั้งหมดนี้นะครับ ก็เป็นเรื่องของการจัดการภาพแบบ AI นะครับ ซึ่ง เว็บไซต์ generate นะครับ photo เนี่ยก็สามารถให้เรามาสร้างภาพได้เองนะครับ แล้วก็นำภาพไปใช้นะครับเขาเรียกว่าเป็นภาพตัวอย่างนะครับ เพื่อป้องกันที่เราจะไปเอาภาพคนอื่นมา แล้วก็ไปละเมิดลิขสิทธิ์คนอื่นนะครับ เว็บนี้ก็จะมีประโยชน์นั่นเองนะครับ จึงมาแนะนำกัน พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ